มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใหม่ดาวิกา โพสต์เศร้ารักร้าวเต๋อจริงหรือไม่ วงในเคลียร์ด่วนค่ะ ทำเอาแฟนๆ แล้วก็เหล่าขาเผือกแตกตื่นกันนะคะ เมื่อจู่ๆนางเอกสาวลูกครึ่งใหม่ดาวิกาออกมาทวิตข้อความเชิงตัดพ้อ บอกว่าถ้ามันหมดใจแล้วอะมันหมดจริงๆนะ ทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ และต่างก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับหวานใจ เต๋อฉันทวิชช์หรือว่ามีปัญหากันอะไรหรือเปล่านะคะ ก่อนที่ต่อมาหนุ่มเต๋อได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี Story เป็นภาพสาวใหม่กับลูกโป่งจำนวนมาก พร้อมแท็กหา และมีสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักตอกย้ำความสัมพันธ์ว่ายังรักกันอยู่ค่ะ ขณะที่ล่าสุดข่าวสดออนไลน์ติดต่อไปยังหวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวของสาวใหม่ ได้คำชี้แจงว่าเรื่องข้อความเป็นเรื่องส่วนตัว อาจจะเกี่ยวกับเรื่องร้าน เรื่องพนักงาน เรื่องความรักยืนยันว่าไม่เกี่ยวแน่นอน เพราะว่าวันนี้ทั้งคู่ยังคงอยู่ด้วยกันค่ะ วงในเคลียร์ด่วน ใหม่ดาวิกาโพสต์เศร้ารักร้าวเต๋อจริงหรือเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ